ศัตรูตัวฉกาจของความสำเร็จที่ทำให้ชีวิตคุณไม่ก้าวหน้าที่ทำให้ชีวิตคุณไม่ไปไหน หลายๆคนบอกว่าทำเต็มที่แล้วทำสุดความสามารถแล้วทำไมยังไม่เห็นสำเร็จเหมือนคนอื่นๆทำไมเจอแต่ความล้มเหลวเจอแต่ความยากลำบากผมจะบอกว่ามันมีสาเหตุหนึ่งที่เป็นตัวรั้งความสำเร็จของคุณอยู่หลายๆคนเห็นคนอื่นสำเร็จแล้วไม่รู้สึกยินดีกับความสำเร็จเขารู้สึกอิจฉาริษยารู้สึกว่าเขาทำได้เพราะแบบนั้นเพราะแบบนี้ใช่สิเพราะเขามีเงินทุนใช่สิพ่อแม่เขารวยหรือคุณให้ข้ออ้างกับตัวเองตลอดเวลาเลยวิธีการของมันก็คือคุณหยุดอิจฉาริษยาหรือคุณหยุดให้ข้ออ้างกับตัวเองความสำเร็จของคนอื่นก็เหมือนกับความสำเร็จของเราให้คุณดีใจและมีความสุขกับทุกความสำเร็จที่คุณเห็นยกตัวอย่างคุณกำลังเลื่อนฟีดเล่น Facebook อยู่คุณเห็นคนนู้นให้รางวัลชีวิตตัวเองซื้อบ้านซื้อรถอะไรต่างๆให้คุณมีความสุขกับเขาเลยว่าโอ้ยเขาเก่งจังเลยสุดยอดจังเลยถ้าเขาทำได้เราก็ทำได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณยินดีกับทุกความสำเร็จของคนอื่นๆคุณจะกล้าที่จะสอบถามเขาคุณจะกล้าที่จะไปขอความรู้กับเขาคุณจะลดทิฐิในตัวเองลงยกตัวอย่างอย่างผมในตอนที่ผมเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆเลยผมยอมรับเลยว่าผมไม่มีความรู้ในการที่ทำธุรกิจออนไลน์ในการยิงโฆษณาในการขายอาหารเสริมผมไม่มีความรู้เลยเพราะฉะนั้นวิธีการของผมก็คือผมไปติดตามคนที่ประสบความสำเร็จในเส้นทางนี้และทุกครั้งที่เวลาผมเลื่อนฟีด Facebook และผมเห็นพวกเขาเวลาเขาส่งของเยอะๆวันละพันออเดอร์ สองพัน ออเดอร์ผมรู้สึกมีพลังผมรู้สึกมีกำลังใจผมรู้สึกว่ามีแขนมีขามีสมองเหมือนกันแสดงว่าถ้ามีคนหนึ่งเคยทำสำเร็จแล้วกูก็ต้องทำสำเร็จเหมือนกันเพราะฉะนั้นพอผมดูแล้วผมมีพลังมีกำลังใจผมไม่รู้สึกอิจฉาริษยาเลยผมรู้สึกดีใจกับเขาแล้วหัวใจของมันอีกเรื่องหนึ่งก็คือผมทักไปหาเขาพี่ครับเออผมกำลังทำธุรกิจแบบนี้แบบนี้อยู่ช่วยแนะนำผมหน่อยมันมีทั้งคนที่ให้ความรู้ผมและมีทั้งคนที่ปฏิเสธผมแต่อย่างน้อยผมก็ได้รับความรู้ได้วิธีการได้วิชามาผมก็เอามาลงมือทำชีวิตผมก็พัฒนาเรื่อยๆก้าวหน้าเรื่อยๆก้าวหน้าเรื่อยๆสรุปเลยง่ายๆเลยคือคุณเห็นใครที่ประสบความสำเร็จให้คุณยินดีกับความสำเร็จของพวกเขาและคุณก็พยายามหาความรู้จากพวกเขาว่าคุณจะสอบถามหาความรู้กับเขาได้ยังไงคุณเข้าไปหาเขาเลยถ้าเกิดคุณพาตัวเองไปอยู่ใกล้กับคนที่ประสบความสำเร็จไม่นานคุณก็จะประสบความสำเร็จเหมือนอย่างคนที่คุณอยู่ใกล้ด้วยผมเคแมนครับเด็กช่างร้อยล้าน